ก็จะมาสอนติดตั้ง extension ในโปรแกรม vscode นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยพี่สอนติดตั้งตัวโปรแกรม vscode Visual Studio Code ไปแล้วนะคะ คราวนี้จะมาสอนติดตั้ง extension เพื่อช่วยในการพัฒนาแอปพลิเคชันของเรานะคะ ให้ไปที่ไอคอน extension นะคะ เปิดโปรแกรม vscode แล้วก็ไปที่ไอคอน extension นะคะ ตัวแรกที่จะให้ติดตั้งนะคะก็คือ Live Server นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กรณีถ้าเรายังไม่ติดตั้งเนี่ย ปุ่มตรงนี้จะเป็นคำว่า install นะคะ แต่ถ้าติดตั้งแล้วเนี่ย ก็จะเป็น disable นะคะ ก็อันนี้สมมติพี่เลือกอันนี้นะคะ แต่พี่ไม่ติดเนี่ยของน้องก็จะขึ้นเป็นปุ่ม install ก็ให้กด install เพื่อติดตั้ง extension ตัว Live Server นะคะ Live Server ก็คือจะแสดงผลทันทีที่เราแก้โค้ดเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป refresh browser นะคะ ตัวที่สองก็คือ Vetur นะคะ V E T U R ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของ syntax หรือ format ต่างๆ ในการพัฒนา Vue นะคะ อันนี้ก็จะมีบอกฟีเจอร์อยู่ว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ เป็นตัวช่วยในการเขียน Vue แล้วก็ตัวที่สามก็คือ vscode ขีด icon ตัวนี้ก็จะแสดงไอคอนของอชนิดของไฟล์นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าเราใช้ไฟล์นั้นเป็นชนิดไหนเนี่ยค่ะ อย่างเช่น TypeScript นะคะ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยก็จะแสดงไอคอนให้เราเห็นเลยนะคะ อันนี้คือเพื่อความสะดวกสบายของเรานะคะสำหรับตัว vscode icon เนี่ย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วต้องมีการเซตค่านิดนึงนะคะ กรณี Mac เนี่ยให้ไปที่ Code นะคะ แล้วก็ Preference นะคะ แล้วก็ Find Icon Theme นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า vscode icon แล้วก็เลือก vscode icon นะคะ เพื่อ setting ให้เรียบร้อย ส่วนกรณี Windows นะคะในใน tutorial ก็จะมีบอกว่าให้ไปที่ไฟล์ Preference แล้วก็ไฟล์ icon theme แล้วก็เลือก vscode icon นะคะ โอเค คราวนี้ให้น้องๆสร้างโฟลเดอร์บนเดสก์ท็อปของเครื่องเรานะคะ ในที่นี้พี่สร้างว่า Vue นะคะ หลังจากสร้างเสร็จนะคะ ให้ลากโฟลเดอร์มาที่ vscode เลยนะคะ เพื่อที่จะเริ่มสร้างไฟล์กันนะคะ ตอนนี้พี่ก็ลากมาแล้ว แล้วพี่ก็จะสร้างไฟล์ในโฟลเดอร์นี้ชื่อว่าไฟล์ index dot html นะคะ โอเค นี้พอสร้างไฟล์มาแล้ว พี่พิมพ์ว่า doc doc นะคะ แล้วกดแท็บ ตัว vscode เนี่ยก็จะ สร้าง syntax เบื้องต้นในของไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ให้เรานะคะ อันนี้นิดนึง ตอนอันนี้ค่ะจะมีไอคอนเห็นไหมคะว่าเป็น .html เพราะว่าเราติดตั้ง extension vscode นะคะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ไอคอนบอกว่าให้เราติดตั้ง extension vscode icon นะคะก็เลยมีสัญลักษณ์แสดงว่าอันนี้เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยก็จะมี syntax ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล เป็นกรอบใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ head แล้วก็ body นะคะ title นี้พี่ตั้งเป็น view ในส่วนของ body เนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ tag heading สองนะคะ head สอง แล้วก็ hello view แล้วกันนะคะ คราวนี้พอเราคลิกขวา เราเลือก open with Live Server ตัวนี้ ตัวเอ่อ Google Chrome เนี่ยก็จะเด้งมาอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเราได้ติดตั้ง extension ตัวนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะแสดงโค้ดที่เราเขียนเมื่อกี้ก็คือบริเวณ title ก็จะเป็นคำว่า view title คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ body เนี่ยก็จะแสดงคำว่า hello world นะคะ อันนี้กรณีที่มีการแก้ไขโค้ดเพิ่มเติมนะคะ ที่หน้าจอด้านขวา พี่พิมพ์กดนี้ เรากด refresh นะคะ ก็จะแสดงโค้ดที่เราเขียนเพิ่มเติมอ่าแล้วก็นิดนึงพอดีว่าเนี้ย ถ้าเราใน vscode ถ้าเราไม่ได้ตั้ง auto save อะค่ะ ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์วงกลมเราต้องกด save ก่อนกด Ctrl S ก็ได้นะคะ ตอนนี้ถ้าเราตั้ง auto save ก็คือติ๊กถูกนะ มันก็จะเซฟให้อัตโนมัติ สมมติพี่พิมพ์ อันนี้มันเซฟอย่างเร็วมากก็เลยไม่เห็นจุดๆนะคะ ก็โอเคไม่เป็นไร นั้นวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ